สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมเซลล์น้องบอลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับบอลมีโปรโมชั่นแบบสาสมใจกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ก็วันนี้นะครับบอลมีเจ้านาวาร่านะครับที่อยู่ด้านหลังของบอลนี่เองเป็นนาวาร่านะครับปี สิบสอง ตัว King Cab สีขาวไมล์แสนต้นเท่านั้นราคาบอลบอกก่อนเลยว่าเล้าใจมากๆนะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นและก็โปรโมชั่นของบอลนะครับในวันนี้นะครับเป็นโปรโมชั่นมาแต่ตัวกับหัวใจนะครับผมรับไปเลยเจ้านิสสันนาวาร่าคันนี้ช่วยพี่ๆน้องๆแบบเก่านะครับเฉพาะคันนี้เท่านั้นก็สำหรับคนที่สนใจนะครับเดี๋ยวรอชมรถสักครู่เดียวนะครับผมบอลจะพาไปชมออปชั่นนะครับกับตัวถังบอดี้ภายในรถนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปชมรถกันดีกว่า ครับผมเราก็มาอยู่ที่หน้ารถเจ้านาวาร่าคันนี้แล้วนะครับสำหรับเจ้านาวาร่าคันนี้นะครับบอดี้เดิมนี่นะครับค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับเป็นตัวโทโบด้วยแล้วก็ให้ทะเบียนนี้ด้วยนะททเจ็ดเก้าห้านะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถนะครับไว้ใช้งานกระบะสุดแกร่ง บอลบอกก่อนเลยคันนี้ตอบโจทย์พี่ๆทุกคนแน่นอนนะครับเพราะว่าบอดี้คันนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับผมบรรทุกของได้ค่อนข้างเยอะเชสซีตัวนี้นะครับเป็นเชสซีใหญ่มากนะครับบรรทุกของได้เยอะมากเลยแล้วก็ตัวนี้นะครับมีป้ายแผ่นเพจสติกเกอร์นาวาร่าด้วยจะบ่งบอกถึงความเป็นนาวาร่าสองพันสิบสองนะครับถ้าเป็นปี สองพันสิบ เนี่ยจะเป็นตัวไฟเลี้ยวนะครับผมแล้วก็ในส่วนของบอดี้รอบคันเนี่ยรถคันนี้บอลบอกเลยสวยกิ๊บนะครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับแล้วก็ตัวแม็กเนี่ยยังได้แม็ก อัลลอยด้วยนะครับของนิสสันเลยแล้วก็บวกยางปี สิบเจ็ด นะครับยางเนี่ยค่อนข้างใหม่นะครับดูใช้กันได้อีกยาวๆเลยครับไม่ต้องคำนึงถึงการจะเปลี่ยนในช่วงระยะเวลานี้นะครับแล้วก็ในส่วนด้านหลังเนี่ยนะครับตัวนี้เป็นรุ่น เอช อี เนาะแล้วก็ติดนะครับที่เหยียบอ่าตรงนี้กันชนด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนแม็กไลเนอร์เนี่ยติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าช่วงนี้ฝนตกเนาะก็จะมีน้ำขังเล็กน้อยก็แม็กไลเนอร์ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับผมแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะครับบอลบอกก่อนเลยนาวาร่าคันนี้แชสซีตัวถังค่อนข้างใหญ่นะครับขนของได้แบบ เยอะมากๆนะครับ แล้วก็ตัวภายในห้องโดยสารนี่นะครับมาดูกันว่าใหม่และเล้าใจแค่ไหนเป็นไง เบาะเดิมของเขาเลยนะเบาะผ้า standard เลยนะครับไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะครับผมแล้วก็ตัว cab หลังเปิดได้เนี่ย มาดูกัน เสริมพนักพิงเรียบร้อยนะครับสวยๆงามๆเลยนะครับอ่ะ แล้วก็ที่ส่วนที่ว้าวว้าวว้าวนี่นะครับบอลบอกก่อนเลยเลขไมล์คันนี้ นะครับเพียงแสนสามพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นนะครับในส่วนของกระจกเนี่ยยังเป็นกระจกปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ ใช้งานยาวๆกุญแจก็เป็นกุญแจรีโมทด้วยนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของวิทยุเนี่ยเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ปกตินะครับแอร์เป็นแอร์มือปรับและที่ว้าวว้าวว้าวอีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้เป็นเครื่องเสียงนะครับมีติดเครื่องเสียงเล็กๆน้อยๆมาด้วยเกียร์เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับผมแล้วก็ ห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างนะครับวิวทิวทัศน์ในการมองเนี่ยสบายหูสบายตาแน่นอนคอนโซลก็ยังใหม่ๆกิ๊บๆอยู่นะครับผมดู อ่ะให้พี่ๆดูกัน นะครับอ่ะ ในส่วนต่อไปเราไปฟังในเรื่องของเงื่อนไขนะครับผมกับโปรโมชั่นแบบสาสมใจกันเลยทีเดียวสำหรับคนที่สนใจเจ้านาวาร่าคันนี้นะครับนาวาร่าคันนี้นะครับราคาเพียง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทมาแต่ตัวกับหัวใจนะครับบอลจัดให้นะครับผมผ่อนเนี่ยคร่าวๆอยู่ประมาณ ห้าพันหกร้อย นะครับหกปีนะครับก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับโทรมาหาบอลได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ สอง ห้า สอง สอง นะครับบอลยินดีดูแลและให้คำปรึกษาอยู่นะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดรถดีๆใน channel เรานะครับบอลขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้สวัสดีครับ